หลังจากที่ตั้งค่า เอ พี ไอ ของ Pay Solution ระบบ ชำระเงินออนไลน์ Payment Link เรียบร้อยนะครับ ก็คือวิธีการก็คือลูกค้าเปิดใบเสร็จหรือ ชำระเงินปกติได้เลยนะ เลือกรายการขายปกติได้เลย อันนี้ผมจะ จ่ายจริงให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวขอลองสักคอร์ส จ่ายห้าสิบบาท แล้วกดบันทึกนะ แล้วก็กดสร้างใบแจ้งหนี้นะครับผม กดชำระเงิน หลังจากที่เราต่อ Payment Gateway เรียบร้อยแล้ว ให้เรากดตรงคำว่า Pay นะครับ มันจะมีช่องทางหนึ่งที่ขึ้นมาอัตโนมัติก็คือ พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง Pay Solution นะครับ กดยืนยัน มันจะมีลิงก์เอากล้องมือถือสแกน แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้ามีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วครับ ทางระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเพื่อให้กดชำระเงินนะ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ ห้าสิบบาทแล้วกดยืนยันไปนะ อ่ะก็จะเป็นอันนี้ผมต่อเข้าบริษัทผมนะฮะ กดชำระเงินไปนะรอสักครู่นะ ก็มีหลากหลายช่องทางนะครับผมที่จะให้เลือกสรรการจ่ายเงินนะไม่ว่าจะเป็นตัดบัตรเครดิตชำระด้วย คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ Wallet ต่างๆ Internet Banking หรือชำระผ่านบิลต่างๆนะครับผม เนี่ยผมขอชำระผ่าน คิว อาร์ Code แล้วกันเนาะ มันก็จะถามชื่อนามสกุลนะครับ อ่ะก็จะเป็น คิว อาร์ Code เดี๋ยวผมรอลองจ่ายเงินผ่านโทรศัพท์นะครับ หลังจากนั้นก็รอรอจนสถานะ success นะครับผม อ่ะมันก็จะเสร็จสิ้นอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ทางระบบก็จะปรับใบเสร็จเองอัตโนมัติเลยนะครับมันก็จะเปรียบ บอกว่าชำระแล้วอ่าประมาณนี้อ่า อ่าตัวนี้อ่า บอกอ่าต้องบอกลูกค้าว่าอย่าเพิ่งปิดหน้าชำระออกไปต้องรอขึ้นหน้านี้ก่อนค่อยปิดออกนะครับผมตรงนี้ ก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วถ้าไหนยังไม่ชำระกดตรงนี้ก็ได้ครับมันจะมี คิว อาร์ Code บอกอ่า ให้รอชำระเงินก็ มีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ